แห่ยินดี ถูกสวมแหวนตีตราจอง บี น้ำทิพย์ เปิดตัวรักครั้งใหม่ พร้อมแหวนเพชรนิ้วซ้ายแล้ว นานมากแล้วที่นักแสดงนางแบบคนสวย บี น้ำทิพย์ ไม่มีข่าวคราวเรื่องราวความรักออกสื่อมาให้ได้ติดตามกันสักเท่าไหร่ แต่ล่าสุดทำเอาไอจีแทบแตกกันเลยทีเดียว เมื่อสาวบีหย่อนภาพสุดหวานฉ่ำควงแขนหนุ่มปริศนาดินเนอร์ พร้อมระบุแคปชั่นว่า Forever and ever งานนี้เหล่าเพื่อนๆดารานักแสดงและเหล่าแฟนคลับต่างกรี๊ดร่วมแสดงความยินดีกันสนั่นกับความรักของสาวบี ขณะเดียวกันหลายคนก็จับสังเกตที่นิ้วนางข้างซ้ายมีแหวนเพชรวิบวับสวมอยู่ งานนี้ไม่รู้ว่าได้ขอมั่นขอแต่งกันไปแล้วหรือเปล่า อย่างไรก็ตามต้องขอแสดงความยินดีกับคุณบี น้ำทิพย์ด้วยนะคะ